สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาทำเมนูแซ่บๆอีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็จะเป็นเมนูผัดกระเพราวุ้นเส้นใส่ไก่นะครับ บอกเลยว่าอร่อยมากๆนะครับ สายแซ่บห้ามพลาดเลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกัน อย่างแรกของเราก็จะเป็นไก่นะครับ ไก่แล้วก็ใช้ส่วนสะโพก ตามด้วยวุ้นเส้น กระเพราแล้วก็พริกกระเทียม พริกไทยครับ ในขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ นำไก่เป็นหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาตำพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยกันต่อเลยครับ นำพริกไทยลงไปในครกเลยนะครับ โขลกพริกไทยให้ละเอียดก่อนเลย เมื่อละเอียดแล้วก็ตามด้วยพริกแล้วก็กระเทียมนะครับ ระดับความเผ็ดก็อยู่ที่เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามความชอบของ เพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าเป็นผมก็จะเผ็ดมากชอบเผ็ดมากๆนะครับ ใส่พริกเยอะนิดนึงนะครับ พริกของเราก็ตำละเอียดได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ พักกันไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปตั้งกระทะกันกันต่อเลย ตั้งกระทะแล้วเทน้ำมันลงไปครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็นำพริกที่เราตำเมื่อกี้นะครับ ผัดให้หอมกันต่อเลยครับเพื่อนๆ เมื่อผัดพริกของเราได้ที่แล้วนะครับ ก็นำไก่ลงไปผัดต่อได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ผัด ต่อจนไก่สุกนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ไก่เราก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปสักเล็กน้อยครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำวุ้นเส้นลงมาผัดกันครับ เรายังไม่ต้องปรุงนะครับ เดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นให้ได้ที่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาปรุง ตอนที่เราใส่วุ้นเส้นไปแล้วนะครับ มันจะทำให้รสชาติมันเข้าที่แล้วก็ลงตัวได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย เมื่อวุ้นเส้นเราสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสชาติกันครับ ถ้ามันแห้งไปก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ เดี๋ยวมันจะแฉะจนเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะเละ ค่อยๆเติมไปทีละนิดได้ครับ ก็สังเกตดูนะครับ ไม่ให้มันมีน้ำเยอะจนเกินไปนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวผัดต่อ เดี๋ยวเส้นมันจะเซตตัวนะครับเพื่อนๆ ปรุงรสชาติเลยก็เป็นซอสหอย ซอสปรุงรสครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ก็จะแต่งสีให้สวยงามนะครับ น้ำตาลทราย ในส่วนของซีอิ๊วดำถ้าเกิดใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ เป็นเพียงแค่แต่งสีเท่านั้นนะ ผัดต่อให้ส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้าเครื่องนะครับ เมื่อเราผัดทุกอย่างจนได้ที่แล้วนะครับ ก็เตรียมใบกะเพรา โรยลงไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ผัดต่อให้ใบกะเพราเราสลดลง จากนั้นเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ ง่ายมากๆ เพียงแค่นี้ก็ได้เป็นเมนูหนึ่งมื้อแล้วนะครับ วุ้นเส้นเราก็สามารถทานแทนข้าวได้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดใครไม่อิ่มก็สามารถตักข้าว ทานคู่กับผัดกระเพราของเราก็อร่อยเช่นกันนะครับ บอกเลยว่า เมนูนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูผัดกะเพราวุ้นเส้น ไก่นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟลงจานกันครับ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมากๆนะครับเพื่อนๆหอมกระเพรามากๆนะครับ ก็เด็ดจากสวนข้างบ้านเลยนะครับ คุณแม่ปลูกไว้นะ รสชาติที่ผมลองชิมแล้วก็เข้าที่สุดๆเลยนะครับ ก็กลมกล่อมละมุนลิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นรสชาติที่เผ็ด มากๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูด้วยนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน และถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของทางช่องด้วยนะครับ และเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ